ครับขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพา FC มา
แม่นตายแล้ว ว่าหันมาเบิ่งจับอัน
ตามความฝันของแม่น้องพีมนะครับผมต่องวดนะฮะครับผม
ตายแล้วแม่บ่
ครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับผมครับตอนนี้เราก็จะมา สอบถามแนวทางของแม่น้องพีมว่าความฝันจะเป็นแบบไหนนะครับเนาะ โอเคครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางของแม่น้องพีมนะครับว่าความฝันจะเป็นแบบไหนนะครับเนาะ
เป็นหยังบ่เป็นหยังอาจารย์ต้องใช้ตรวจสอบ
ค่ะ สวัสดีค่ะแม่น้องพิมพ์
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีจ้า
ครับ
งวดที่แล้วก็ส่วนมากเนาะทีมงานบ่ได้มาย้ำมาเฮ็ดแม่น้องพิมพ์โค้งสุดท้ายแต่ว่าหูยินข่าวว่า แม่น้องพิมพ์เลขเข้าตัวใดขออาจารย์ท่องใสได้เฮ็ดบ่งวดที่แล้ว
708
7
ฮะ
870 708
870ว่ะ
870
780
780 680
โอ้มันเข้า780ได้ปล่อยอยู่โค้งสุดท้ายบ่ค่ะ
หาก่อนหลายเจ้า โค้งสุดท้าย
จ้าแม่นจ้ะ
ทีมงานบ่ได้มา
ข้าจะไป
มื้อนั้น
หาเกี่ยวเขาเขาเจ้า
อืม
รับจ้างพี่น้อง
ว่าสิปล่อยฝันเห็นปลา
งานเรียกว่าถึง
อ๋อนี่เด้นี่เด้
ตาย
โอ้โอ้
870ครับพี่น้อง
อาจารย์ท่องใสเฮ็ดอยู่แม่นบ่ โอ้โซ่งวดก่อนให้เบิ่งหน่อยค่ะแม่น้องพิมพ์ เจ้าจับไว้แหน่ งวดที่แล้วอันส่วนมากไปย้ำพ่อน้องพิมพ์หลาย
จ้า <laughs>
แล้วบ่ได้เฮ็ดแม่น้องพิมพ์
งวดที่แล้วของเพิ่นครับพี่น้อง
อืม
870แต่ว่าเลขเพิ่นสิหลายตัวจักหน่อยพี่น้องแต่ว่ามันเข่าของเพิ่นตัว
โอ้อันนี้ของแม่น้องพิมพ์เด้นี่
ตรงสุดท้าย
แม่นจ้ะ
โค้งสุดท้ายอะทางช่องบ่ได้มาย้ำ มีแต่พ่อทองใสมาย้ำเนาะ
จ้าแม่น
โอ้แม่นอีหลีตัว870เนาะเข้าตรงนี้ค่ะ เป็นเลขความฝันบ่ค่ะ
จ้าฝันปลาตายจ้ะ
โอ้ฝันว่าปลาตาย
แม่นได้ไปจับปลาตายออกจากอ่างว่าซั่นมือนี่ป้ายออกปลาขี้เดือกับปลาเข็งเต็มอยู่ว่าซั่น
อืม
ก็เลยไปจับออก
เอ้า มันก็80คักๆเลยเนาะ80 70 เนาะ
80แล้วจ้ะเพิ่นตีให้แต่ว่าหนูว่ามันเป็นหนูก็เลยตีใส่เป็นเลขสามตัว
โอ
<laughs> ใส่ไปอ
้
<laughs> จ้ะหนูก็เลยใส่
ยากได้หลายใส่สามตัวไปเลย
ที่แรกหนูว่ามันอันเพิ่
ใส่สามตัว
ไปเลยเอาเจ็ดไปทำดิ
นเฮ็ดให้เป็น 7เอ้ย80กับ70
อืม
บัดนี้หนูก็เลยรวมกันไปเลยจ้ะมันก็สิตัวเดียวกันจั่งซี้นะ
โอ้ค่ะคันแม่นตัดนี่70
<laughs>
80นี่บักคักเลย
จ้ะแม่นแม่นค่ะ <chuckles>
เต็มเลยล่ะ
ค่ะเข้าเต็มๆเลย
อันนี้เป็นงวดที่แล้วแม่นบ่ครับเนี่ย
งวดที่แล้วอันนี้งวดที่แล้ว
แม่นจ้ะ
หันมาทางนี้จักหน่อยนะครับรบกวนหันมาทางนี้จักหน่อยแหน่เอานั่นนะครับเด้องวดที่แล้วของ
อืม อันนี้คือหลักฐาน
ครับผม งวดที่แล้วของแม่น้องพิมพ์
มีแต่ พ่อทองใสเพิ่นมาเฮ็ดงวดที่แล้วโค้งสุด้ท้าย
โอ
แต่พากันไปธุระพี่น้อง FC ทุกท่านพอดีถือข้อมือมีธุระพอดีเลยบ่ได้มานำกัน
อืม อืม
ครับผม
เพิ่งมีพอดีเท่าใส่ความผู้เดียวก็เลยได้
ครับ
870ไป
อืมแม่น
จ้ะ
870
ครับโอ
ค่ะบาด้นี้
จะเอาไปจัดหลายอยากได้รางวัลที่หนึ่งพุ่น
อา
<laughs> พ่อทองใสได้บ่ว่างั้น
ไปจัดลอตเตอรี่บ่ได้
โอ้บ่ได้
ครับผม
เกือบได้รางวัลที่หนึ่ง
เกือบแม่นบ่ค่ะเอ้ามันก็ยังดี
เกือบพลาดสองตัวครับพลาดสองตัว
ยังดีว่าเกือบ
เกือบซื่อๆแทนที่จะว่าเกือบหลุยเกือบหลุดก็เพราะว่า
เกือบได้
เกือบได้
อืมก็ยังดี
ฝันไปงวดนี้
งวดนี้ได้เป็นจังไดเนาะบาด
มันก็ฝันสั้นๆแหมจ้ะ ฝันสองคืนแล้วเนี่ยหนูฝันว่าหนูกับพ่อน้องพิมญาติน้องคิมญาติแล้วก็ให้สิดึงลูกหนีจากหนูกับหนู
อืมคืนแรกบ่
จ้าแม่นคืนแรก
ญาติลูกกัน
ญาติลูกลูกกันหนึ่ง
จ้า
แบ่งครึ่งกันนะเดี๋ยว
ศูนย์ว่าซั่นในความฝันหนูศูนย์
อย่าฟ้าวแปล
หนูศูนย์คักในความฝันน่ะมีแต่ศูนย์
เออ
แล้วก็ร้องไห้ คนนั้นก็ศูนย์
โอ้
อืม
ต่างคนต่างญาติลูกกัน
ต่างคนต่างศูนย์สิบ่มาอีกบ่
ต่างคนต่างศูนย์
จ้า
ศูนย์ก็ได้ บัดมื้อที่สองมื้อที่สองฝันจั่งใดอีกค่ะ
ก็ฝันว่าผิดกันกับพ่อน้องพิมอีก
ผิดกันอีก
จ้า
โอ้
ห่วย
ผิดกันอีกในความฝันน่ะ
ห่วย
ที่เที่ยวพิษจะพิษกันอยู่นี่บ่ทาเด้อพี่น้อง
ผิดใครอยู่ผิดกันในความฝัน
อืม
<laughs>
สิบ่มาศูนย์อีกบ่น้อแม่น้องพรีมฝัน
หนูย้านเลขมาศูนย์อยู่นี่เพราะว่าหนูฝันเกี่ยวญาติกับน้องคิมย้านเลขมาศูนย์มา
อ๋อ
มีหนึ่งมีศูนย์แท้ๆล่ะหนูว่า
อืม เนาะ
ครับผม
เลขมาต่ำมาศูนย์แท้ล่ะ <chuckles> งวดนี้
คือว่าฝันสองเที่ยก็ศูนย์สองเที่ยแต่ว่าฝันคือกันบ่ว่าแย่งลูกกันจั่งซี้บ่
แม่นจ้ะ มันลักษณะคือกันเลยแหมจ้ะแต่ว่าคืนที่สองหนูจำบ่ได้รู้แต่ว่าศูนย์ให้กันผิดกัน
อืม
เกี่ยวกับลูกอีกคือกันล่ะแต่ว่าคืนแรกจำได้อยู่ว่าศูนย์ญาติน้องคิมว่าจะเอาน้องคิมไปอยู่เพิ่นนี่ก็
อืม
ญาติลูกคือกัน ต่างคนต่างแย่งกัน
โอ
เอา FC ตีเป็นตัวใด
้ ครับ
คอมเมนต์มาได้หรือบ่ก็โทรหาแม่น้องพรีม
ครับผม
เบอร์โทรเบอร์หยังก็ค่ะจำเบอร์ได้บ่
มีแต่พ่อน้องพิม <chuckles> มีแต่พ่อน้องพิมจำแม่นหนู
เพื่อ FC ช่วยแปล
ครับ
เอา
จำบ่
เดี๋ยวเบิ่งเบอร์โทร
ฝันศูนย์ศูนย์ศูนย์สองมื้อเลยติ
จ้า
02มื้อเลย
เดี๋ยวครับขออนุญาตถามนะเคยฝันจั่งซี้จักเทื่อบ่ครับ
ศูนย์ ก็ บ่จ้ะนอกจาก คันมั่นใจมันสิฝันย้ำๆแบบนี้คือจั่งปลา
โอ
หลังจากที่ว่าพ่อทองใสมาเฮ็ดหนูหนูก็ฝันอีกเดะน่ะ
้ครับ
อืม
หนูก็ฝันเห็นปลาอีก
อืม
ครับ
ฝันว่าได้ปลาซุมเก่าอีก
อืม
หนูฝันน่ะ <chuckles>
ฝันซ้ำแบบนี้แม่นบ่ครับ
แต่ว่า
แม่น
ศูนย์แล้ว
ปลาตายหั้นตั่วมันก็เป็นศูนย์เนาะ
แล้วก็08 ล่ะที่ว่ามันออกหั้นน่ะหนูก็ฝันว่าหนูได้ปลาซุมเก่าก็ได้ปลาปลากัดตัวเก่าอีก
อืม เออ
มื้อนั้นหนูสิไปสอนเอาปลากัดล่ะที่ว่าเลขออกไอ้0880บัดนี้ไปพ้อปลาตาย
อืม
ครับผม
ได้ศูนย์มาแล้ว
ถ้าไปเห็นปลากัดซุมเก่า <chuckles>
อืม
มีศูนย์อีก
อืม
นี่เด้อยากได้
ก็สิว่าจั่งซั้นมีแต่ความศูนย์ความศูนย์
อยากได้รางวัลที่หนึ่งพวด
ป๊าด้
โอ
อืม
0880
เหยียบตัวนี้แหม
ได้รางวัลที่หนึ่งพวด
อืม
เลยบ่ได้ซ้ำ
โอ้อันนี้เป็นของอาจารย์ทองใสเพิ่นดึงไว้เนาะครับเนาะ
เพิ่นดึงไว้
ครับ
งวดที่ผ่านมา
เพิ่นมาเฮ็ดข่าวเด้มื้อนั้นแม่น
งวดที่ผ่านมา
โอ้นี่เอาโชว์เป็นตัวอย่างนะครับงวดที่ผ่านมานี่ครับเอามาโชว์นี่ครับเด้อ
ว่าเสี่ยว 80จ้ะ กับ
อุ้ย
ที่อาจารย์ทองใสเพิ่นดึงไว้เด้อครับเด้อ
เลยบ่ได้รางวัลที่หนึ่งครับ
038 พู้นเพิ่นดึงไว้
อืม
เอาเจ้หันมาทางนี้นะครับ
บ่ต้องห่วง
พู้นน่ะ
ครับ
ยังว่า
มีแต่038เพิ่น
เอา
จน
ดึงไว้
หันมาพี่ครับหันมา
โอ้ยหลงสูตรเลยยังว่า
ครับ
แต่ว่ามันหั้นไปบ่ออกเลขล่างเนาะคันออกเลขล่าง
ครับผม นั่นนะครับเด้อ
เออ
ถึงสิได้อันนี้งวดที่แล้วเด้อค่ะท้าวเก่าความหลัง้มาให้ฟัง
ครับ โอ ครับ
นี่แหมจ้ะอันนี้แหมนี่ นี่
ครับผม
038จ้ะ
งวดนี้แม่น้องพรีมคิดไว้ในใจนี่สิตีเลขเป็นตัวใดกะว่า ฝันว่าแย่งลูกกันนี่
สิบ่ศูนย์
ว่าเป็นรางวัลที่หนึ่ง
มีความฝันศูนย์ให้พ่อน้องพิมพ์เนาะพ่อน้องพิมพ์นามผู้ชายก็สิเป็นห้าบ่จ้ะ0405บ่
0405เนาะ
เพราะศูนย์แหมมาก็มาศูนย์อีกแหม
เอา
อืม
แย่งลูกกัน0405แล้วเนาะ
ประมาณ
0405ได้หน่อยกับหนึ่งเลยแบ่งครึ่งเลยแบบนี้
เด็กน้อยก็หนึ่ง <laughs> นั่นล่ะ
ห่วยสิไปแบ่งเครื่องส่งเลยเนาะบัด
<laughs>
40405ติ
0405
อืม
แล้วซ้ำนี่แล้วค่อยพี่น้อง
เอาซ้ำนี้ก่อนโค้งสุดท้ายจังค่อยย้ำกัน
0405 จ้ะ
ให้เพิ่นคักใจให้เพื่อฝันเป็นตัวเฮ็ดจั่งใดเนาะบัดโค้งสุดท้ายเนาะ
ห้า
ครับผม
<laughs> คือจั่งรอบนั้นเนาะ
เออแม่น
เบิกทรัพย์เลยบ่ได้มา <chuckles> บ่ว่าง
แม่น
ตัวเลขเป็นพี่น้อง
0405
จ้ะ
ตอนพี่น้อง FC วันที่17 กุมภาพันธ์ 2565ครับตัวเลขจากแม่น้องฟิล์มครับพี่น้อง
โอ้
จัง
เอาหน่อยๆเนื้อๆเลย04และ05มันบ่
แม่น
แม่นครับ
<chuckles>
ฝันคิวได้เด้เนาะงวดที่แล้วก็ฝันว่าปลาตาย
ห่วยเอาจับใส่3 ตัวเลยไปยังไง
งวด
504เลยบ่
แล้วฝันคิวอยู่เลยพี่น้อง
045บ่อาจารย์
จับใส่3ตัวเลยไปยัง504เลย
504บ่
แม่น
จับใส่3 ตัวเลยครับ
เออแม่นอยู่อาจารย์ท่องใสเพิ่นคิวเลขแท้เด้504เด้อ
504 เลย
ลองเบิ่งลอตเตอรี่พอทองใส
FC
โอ้
นะมันงามคักนะ
แม่น้องพิมพ์ตีออกมาแล้วเป็น 504บ่ครับ
ลอตเตอรี่ครับ เป็นแทบหัวใจวายนะครับ
จ้ะ
โอปอ สมมุติมีบ่
05
504
04เท่านั้นนะหน่อยๆเนื้อๆเน้นๆรถ
จ้ะ <chuckles>
อาครับ
ค่ะ
เลขบ่หลายตัวครับ
มีแต่ศูนย์แหมฝันว่ารอบนี้มีแต่
ปวดหัวใหม่ๆ
ให้แม่น้องพิมพ์ถือไว้ก็ได้ค่ะ
ความศูนย์นะจ้ะ มีแต่ความศูนย์
มีแต่ความศูนย์
จ้ะแล้วก็เครียดแล้วก็ขมอยู่นี่
จั่งใดก็ศูนย์มาอีกล่ะงวดนี้
<chuckles>
แต่ว่าผัวกับเมียตีกันสิตีเป็นตัวใดคอมเมนต์ใต้คลิป
ครับผม
504เพิ่นว่า0405เนาะ
0405
504กับ0405
504
คืออยู่เดะล่ะ
ศูนย์ ศูนย์คัก
แม่นครับ
จ้ะศูนย์
โอ
แย่งลูกกั้น
บ่แน่เด้เห็นบ่
คืนแรกก็ศูนย์คืนที่สองมา
งวด
ครับผม
ก็ศูนย์
ที่ผ่านมายังเข้าทั้งบนทั้งล่างกันที่ศูนย์บ่แน่นอน
ครับ
คืออยู่เดะล่ะ
เด้
เอาแน่บ่ได้เด้ลูกกลมๆคนบอกอยู่อุดรคนหมุนอยู่กรุงเทพเนาะ
เอาแน่บ่ได้
ครับ
คนหมุนอยู่บางกอก
ของบ่มีหากเนาะ
คนบอกนอนอยู่หน้า
พิจารณาเป็นแนวทาง
แน่
ชอบนำแม่น้องพิมพ์ตามได้ค่ะ
ฝากตอนพี่น้อง FC งวดประจำวันที่17 กุมภาพันธ์ 2565ครับพี่น้อง ข้าง แม่น้องฟิล์มเพิ่นเป็นสื่อกลางให้ครับทั้งช่องเป็นคนไทยถ้ำ
ครับหันเอียงๆมาจักหน่อยจักหน่อยนะครับขออนุญาตครับโอเคครับ 504เด้อครับเด้อ
นี่คือแนวทางค่ะ
แนวทางของแม่น้องพิมพ์ความฝันของเพิ่นเนาะครับเนาะ
ต่องวด
ต่องวดเลยบ่ครับนี่
ครับ
ต้องงวด
ฝันสั้นๆจ้ะ <chuckles>
ฝันสั้นๆบ่ฝันยาว
ว่านี่กินกันแขน
ครับผม
<chuckles>
บ่ยังบ่ได้สาน้ำหลายพี่น้อง
ว่าน่ะก็ฝันเห็นปลาตายมื้อเช้าแล้วก็บ่ฝันโดนเด้ <chuckles> ก็จำความฝันบ่ได้แต่ก็ฝันรู้ว่าเจ้าของฝันอิหยังนี่แหละจ้ะ
โอ้ครับ
งวดนี้มีหางเดียวแหละครับเนาะ
ครับผม
จ้ะ
หางเดียวแต่ว่าใกล้มือจังย้ำ
จ้ะ
ครับ
จ้ะ
เพื่อเพิ่นมาได้เป็นตัว
งวดนี้กิน
ครับผม
เพื่อเพิ่นแปลได้เนาะ
งวดนี้กินแขน
อาจสิ
อืม
อืม
เป็นแปดแน่นๆ
แม่น
มีเพิ่มเติม
แน่นๆเลย
มันจังบ่มีน้ำไหล
504
จ้ะ
05 04 เท่านั้น
ทนๆเลยนะ
แยกออกมาคือ 04 05นะครับเนาะ
เลย
จ้ะ
ค่ะเอาจั่งใดก็ขอบคุณแนวทางแม่น้องพิมพ์หลายๆเด้อค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของแม่น้องพรีมนะครับผมหางเดียวนะครับ FC ส่วน 0405 นี่คือมาตัดให้นะครับผม ครับ งวดนี้จะมาน้อยกว่านะครับ ต่อไปก็จะหาแนวทางที่มัน ไม่ยาวนะครับ เอาหางเดียว2หางพอนะครับผม ครับขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับผมครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ครับอันนี้ก็เป็นความฝันของแม่น้องพรีมต่องวดนะครับถ้าชอบกับแม่น้องพรีมก็สามารถหยิบฉวยลอตเตอรี่ได้นะครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ FC นะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ